บอกบอกกับแม่ก่อนว่ายังไงมั่ง สัญญา
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อ่ะพี่อ้อมอะไรนะ
วันนี้เราจะมาทำการเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องเตยกันนะคะ รอติดตามดูนะคะ ว่าจะเป็นอะไรนะคะหัวหน้าออสเตรียมเซอร์ไพรส์ลูก นะคะอ่ะดูสีหน้าคุณแม่ค่ะ ตอนนี้ค่ะ
ตื่นเต้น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 มาก
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมากค่ะว่าจะจะเซอร์ไพรส์ลูกสำเร็จไหมในวันนี้
รอดูค่ะ ว่าจะเป็นยังไงของชิ้นนั้นคืออะไร ติดตามกันนะคะ
ดูดูดู
อืม
ถึงที่จอดรถ เอ้ยจอดของเซอร์ไพรส์
เอาเบรกมือขึ้นแน่
นะเบรกมือเหรอมันเป็นเบรกแบบนี้เอ๊ะเออมันเป็น
เรือ
ขึ้นแล้ว
มันเป็นเบรกอันนี้
มันเบรกขึ้นมันต้องกดขึ้นอย่างนี้
เบรกโฮนตัวนี้
เออโอเค
เดี๋ยวเราถ้ากดละ
ก็กดลง
กดลง เนี่ยมันขึ้นตัว พี เนี่ย
เออถ้างั้นให้พี่อ้อมขับ
ของเซอร์ไพรส์เราว่า ตอนนี้กำลังมารับเอาของเซอร์ไพรส์ลูกสาว สุดที่รัก ยังยกผลักดันให้ให้ให้หัวหน้าหน่อยมอเตอร์ไซค์
ให้พี่เขาเอาออกมาให้ก็ได้ค่ะหัวหน้า
อืม
สุดตัว
อืมคุณแม่สายเปย์
ทุ่มเทมากเลย
อืม
เขาเรียกอะไรนะ มีอุปสรรคนิดนึง
อืมคันบ่ได้เล่านี่คือว่าบ่ได้ดอกมอเตอร์ไซค์คุณ
เนาะ
<laughs> ว่ามีเล่านี่ โอ้ยไปยี่ตัว
นี่ค่ะ
ผู้เฒ่าเนาะ
เซอร์ไพรส์ลูกสาวสุดที่รักต้องลงทุนนะคะ
จักองศา
ตอนนี้ประมาณสิบ สิบห้าองศาได้เนาะนะคะ อ่าระยะทางจากบ้านถึงที่ทำงานนะคะ ประมาณห้าโลนะคะ มันน่าลงทุนมากๆเลยนะคะ ติดตามดูนะคะว่าเซอร์ไพรส์จะสำเร็จหรือไม่ ดูกันค่ะ คุณแม่ลงทุนมากนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์
โอ้ยขันข่อยสิเสื้อไผ่ข่อยสิเสื้อไผ่ย่ำหมูเวียดเด้อหนาวปาน
นิดนึง มันมันใกล้ทางโค้งเกินเดี๋ยวขี่ นี่ขี่ จับนี่ ถ้างั้นก็ ถ้างั้นก็เอาว่า อืม
เดี๋ยวเข็นไปดีกว่า
เพราะว่าไม่มีใครเข้า
ค่ะ
นี่เนาะ
ค่ะ ไม่ค่ะ ค่ะ ไปเราวิ่ง เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อีกสักพักหลายคนเอา
ไล่ไปไปเจ้าของรถเขาสิขับเอง
ให้โทรโทรมาได้อ่านถูกกัน
เฮ้ยเพิ่งได้เป็นคนนั่งว่ะ
เชิญค่ะคุณนาย
ครั้งแรกนะเนี่ย
ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ มีคนขับไม่ได้นะ
ไกด์ไกด์
บัวที่เขาหู้พุ่นเขาชี้ชงใส เอ้า น้องเตยอยู่นี่ชิบหาย
นี่แหละ เอ้า เฮ้ยมันเห็นหรือเปล่าวะเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องเตยไอ้
ไม่ใช่
ตื่นเหมือน
นั่น ไอ้นั่นน่ะอะไรวะลูกลูกไอ้ปูลูกไอ้ปู
ญาติ
ต้องต้องล็อกคอไว้ก่อนเมื่อกี้เห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นหรอก
น่าจะไม่เห็นหรอกไม่เห็น
ไม่เห็น
มันบังมันบัง
มันบัง
ก็ปิดไฟด้วยไง
ไปดูนะคะ ว่าเราจะเซอร์ไพรส์สำเร็จหรือเปล่า
เออ สำเร็จหรือเปล่าจะมีจะจะมีน้ำตาให้ให้เห็นหรือเปล่า
ดูหน้าคุณแม่นะคะ
<laughs> ลุ้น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 ค่ะลุ้น
โอเคค่ะ
กดล่องบ่ ย่อม
อืม
กดครั้งนึง
กลับไปเอากล้อง
ปิ้งบทท่านเนาะ
พอไปกินบ่พาน
จุ่มสบอ
ลืมกล้องกลับไปเอากล้อง
หมายจะของวันเกิด
เจ้าของวันเกิดค่ะ
เส้นมาทับเธอ เพราะว่าเส้นเขาเยอะ
โอเคค่ะ ตื่นเต้นหรือเปล่าคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพนิ่งเบิ่งได้นะ
ตื่น ตื่น
วิดีโอ
<laughs> ตื่น ตื่นเต้นมากเลยค่ะไม่รู้เจ้าของวันเกิดรู้ตัวไหม
มันครับ
ว่าเราแอบอยู่
จะเปิดมันก็เสียงดัง
ใช่ไหมว่าเราแอบเซอร์ไพรส์อยู่ไม่รู้ไม่รู้เขารู้ไหม
สตาร์ทโมไซค์ไม่ติดจะสตาร์ทไม่เป็นจ้ะ
นะ
ถ้าเกิดว่าไม่เห็นไม่ไปนี่คือจบ
ได้ได้ถ่ายไหมตอนนั้น
ไม่
จบเลย
ไม่ถ่าย
ตอนไม่ได้ถ่ายเลยเหรอ
ค่ากันกลุ่มเปิดอยู่เนาะไม่เนาะ
เค้กพี่พี่ต่ายพี่ต่ายเอา พี่ต่ายเอา
เดี๋ยวรอต่อเค้ก
มาแม่น้ำจับ จับปลาข้าว อ้าววันนี้วันเกิดวันนี้นะเด้ออยู่ดีมีแฮงวันนี้สิเลี้ยงเกาเลี้ยงขวัญเจ้าได้ลูกเด้อ
เออ
ไม่เป็นไรค่ะหนูไม่ได้มองเอง
ให้อยู่ดีมีแฮงให้ใจเป็นเจ้าเป็นนายเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกเด้อเอาซา
เอาท้ายอันนี้เก็บเบี้ยมาได้ไหม เก็บมาเป้าได้ไหมมา เอามาวางวางตรงนี้ก็ได้นี่วางข้างบนนี้ได้เลย เอาความด้วยโซ่กัน เอามา To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. มีความสุขมากๆนะจ๊ะ อธิษฐานอธิษฐาน อธิษฐาน อธิษฐานอธิษฐาน อธิษฐานมาอธิษฐานให้ไปเชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่
ใจ เอาไปแจ้ง
ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้มากค่ะ แล้วก็ขอบคุณแม่ที่จัดงานให้ค่ะ
บอกบอกกับแม่ก่อนว่ายังไงมั่ง จำไม่ได้ จะให้ดูเลย อันนี้คุณแม่ทำเซอร์ไพรส์ให้นะคะ ดีใจหรือเปล่าดูนะคะจากหน้าตา หน้าตานะคะ
ดีใจครับดีใจ ไปดูรถ
ไปดูรถไปดูรถคุณแม่
จับมือน้องไปดูรถ
นี่คือของขวัญชิ้นใหญ่นะคะคุณแม่ทำให้ได้ทุกอย่างนะคะ
จับมือน้องไปดูรถครับเดี๋ยวน้องไปดูรถเอากุญแจพ่อพ่อ
คุณแม่ทำให้ได้ทุกอย่างนะลูกนะ
เออได้มันเป็นตาให้กิ๊บมามันได้ของขวัญกับแม่
วันนี้กินเหล้าไม่นอกนะเพราะว่าใส่หมวกกันน็อก
เซอร์ไพรส์นะคะสำเร็จ หรือเปล่าดูนะคะดีใจหรือเปล่าน้องเตยพูดก่อนพูดกับคุณแม่ก่อนขอบคุณคุณแม่ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณคุณแม่
ตั้งใจเรียนเป็นคนเก่งคนดีอย่าขี้ดื้อ
ไปไปไปดูดู
เพื่อนนะคะ
โอ้ ฮะอะไรนะกูเรียกไปคืนเขาเหรอ
อยู่อยู่รถบอลบอล
เหรอ
คนละครึ่งวะ
อันนี้คนละครึ่งของคนละครึ่ง
เต็มเลย
คนละครึ่งกันนะวะ
เอ้า
คุณแม่ยืมมาโชว์เฉย สวยหรือเปล่าประทับใจหรือเปล่า
ขึ้นไปขี่ดูครับ
อ่ะขึ้นไปขี่ขึ้นไปขี่ คุณแม่เพิ่งไปถอยออกมาเลยนะคะเพื่อลูกเลยนะคะ
เอากี่เลยนะ
ไม่อยากให้น้ำ
เข็นไปไว้ตรงนู้นหน่อย
อ่า
เข็นไปไว้ตรงนู้นเฮ้ย
เอารองเท้า
ตื่นเต้นอยู่ค่ะตื่นเต้นอยู่
เขิน
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำภารกิจเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วจ้ะภารกิจเสร็จแล้ว
รู้สึกยังไงบ้างน้องเตย ตกใจอ่ะ
คิดไว้อยู่แล้วว่าแม่จะทำแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่ารถไปหลายวันมากเลย
อ๋อรถคันเก่า
รถคันเก่าไปหลายวันมากเลย
คิดว่า
คิดว่าแม่จะทำแบบนี้หรือเปล่า
เหรอ
ก็ไม่นึกว่าจะทำจริง
ฝันหรือเปล่าวะ เหมือน
แต่แต่คิดแต่รู้รู้รู้สึกว่า เหมือนกับว่าจะเซอร์ไพรส์สำเร็จหรือไม่เนาะ
เออโอเคดีใจด้วยนะ
ซื้อให้ไหมที่แรก
ๆตอนแรกก็ แค่หวังเลยว่าแม่จะขับมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเคยเห็นแต่คนอื่นเขา อยากได้รถแล้วแม่ซื้อมาให้วันเกิดก็ไม่นึกว่าจะเจอกับตัวเองจริง
เออเออเอามีความสุขมาก
ขอบคุณคุณแม่ก่อนขอบคุณแม่
ครับ
ทีนึงขอบคุณคุณแม่อีกทีนึง
ครับครับ
โอเค อ่ะ
Happy birthday
Day to you
พามพาม
โอเค
เอาขา
อย่าพูด
เอาไปจอด
แบบขี่มีแล้วใช่ไหม
คอยไปสก้อนยังสตาร์ทมาแล้วฟุ้งมาทางนี้หรอโอ้ เบ๊ะอ่ะดอ
ใครจะตัดจอดรถ
เราอยู่อยู่ไม่ต้องรอ สำเร็จ
สำเร็จนะคะ
ขอบคุณทีมขอบคุณทีมงานขอบคุณทีมงาน
ค่ะ
ทีมงานสำเร็จ
โอเคค่ะ